เฮ้ยเดี๋ยวนะ ซาวเปิดตัวร้านผิดหรือเปล่าครับ นี่มันรายการอาหารนะครับไม่ใช่รายการผีโอ้โหผมนี่ขนลุกไปหมดแล้วครับ
ถูกแล้วถูกแล้วบอลใจเย็นๆเพราะร้านที่เราจะพาไปในวันนี้นะครับเขาอยู่ที่ประตูผี ที่เขาเรียกว่าประตูผีนะครับ
ครับ
เพราะร้านตั้งอยู่ใกล้กับประตูขนย้ายศพของโรงพยาบาล
โอ้โห
แค่นั้นยังไม่พอนะ
ทำไมอีกอะ
แล้วแถวนั้นนะบอล
โอ้โห
ยังมีร้านขายโลงศพอีกตั้ง6 ร้าน
โอ้โหไม่ไปตั้งที่อื่นบ้างวะ
แต่ประตูผีที่ว่านะครับเขาไม่อยู่ที่เสาชิงช้ากรุงเทพ
อ้าวอยู่ที่ไหนอะ
แต่มันคือประตูผีที่จังหวัดพิษณุโลกร้านนี้มีชื่อว่าหอยทอดตังเก
อ่ะ อ่ะ อ๋อ
ร้านนี้นะครับเป็นร้านเก่าแก่คู่เมืองพิษณุโลกมานานกว่า 30 ปีมีการรีวิวมากมายทั้งในวงในเลสตอรองกูรูแม้แต่พี่ป๋องกพลนะครับยังตามไปกินนะคิดดูยืนยันความหลอนและความอร่อยพอไหมครับ
นี่ผมแอบไปส่องมาแล้วนะครับว่าทำไมร้านเขาเนี่ยถึงเด็ดดังและปังเรื่องหอยทอดเพราะว่าร้านเขานะครับใช้หอยแมลงภู่ที่อิมพอร์ตมาจากประเทศชิลีสดตัวใหญ่เนื้อแน่นคัดไซส์พิเศษทุกตัวครับผม
อ่ะหอยทอดที่ว่าใหญ่แล้วอุปกรณ์ที่ใช้ทอดหอยใหญ่กว่ามากครับเพราะเขาเลือกใช้เตาเทปันยากิที่มีขนาดใหญ่ ยาวและที่สำคัญนะครับสามารถทำได้ถึง40 จานในเวลาเดียวกัน
แล้วผมก็ไปรู้ความลับมาอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดใจหอยทอดร้านนี้นั่นก็คือซอสพริกหอยทอดสูตรต้นตำรับที่ครบรสความอร่อยทั้ง3รสชาติเปรี้ยวหวานและเผ็ดครับและนี่ก็คือหอยทอดตังเกที่ใช้หอยแมลงภู่ชิลีตัวใหญ่ๆรสชาติหวานฉ่ำเต็มปากเต็มคำ
ร้านหอยทอดตังเกประตูผี จังหวัดพิษณุโลก การันตีโดย The Spoon 1 ช้อนทองคำ The Spoon ช้อนทองคำ Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง
Heliconia H Group.